สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC ที่รัก ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เช้านี้ ก็จะมารีวิวบรรยากาศยามเช้า ท้องไร่ท้องนา ให้เพื่อนๆญาติพี่น้อง ที่อยู่ห่างไกลได้ดูได้ชมกันครับ วันนี้อากาศดีมากมากครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันพระใหญ่วันออกพรรษา ประเพณีบ้านเราชาวพุทธนะครับ ส่วนท้องไร่ท้องนาวันนี้ก็หมอกลงเยอะนะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นสบาย ก็ได้อารมณ์นั่งพูดคุยพูดจากันนะครับ วันนี้เป็นวันดีสำหรับหลายๆคน ที่เคยพูดจาบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม วันนี้ก็คงจะปลดปล่อยได้นะครับ ขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์ หมอกลงเต็มแล้วนะ บรรยากาศยามเช้า สุขกายในเท่าจะอยู่บ้านนาเรานะครับ พี่น้องครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมกับช่องบ่าวนายบ้านนอกนะครับ ช่องใหม่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ